สวัสดีกันยามเย็นๆครับในช่วง อากาศสบายๆครับมาเข้าสวน ตัดแต่งกิ่งใบกล้วยแล้วก็จะมีกล้วยสุกแล้วเดี๋ยวเราไปดูผลผลิตที่ ผมได้ เกิดขึ้นนะครับได้เกิดขึ้นหลังจากที่ ผมได้ตัดยางออกนะครับถัดจากนั้นผมก็ปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยครับ กล้วยที่เราเห็นนี่ก็จะเป็นกล้วยหอมคาเวนดิชนะครับ ได้พันธุ์มาจากหลายที่มากได้จากของพี่ศักดิ์บ้างได้จากของพี่เสมได้จากคุณบุญเยี่ยมนะครับมาปลูกละ เครือหนึ่งนี่ถือว่าใหญ่นะ ตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วในขณะที่เราตัดกล้วยออกก็จะต้องมีการตัดต้นครับเพื่อที่จะให้ ไปเป็นปุ๋ยให้กับต้นเล็กๆต่อไปตัดแต่งกิ่งนี่ครับ ลูกถือว่า มันยังไม่ หายเหลี่ยมเท่าไหร่แต่กล้วยมันสุกแล้วครับถ้าจะเอาไว้ไม่ได้เดี๋ยวนกเดี๋ยวอะไรมากินครับ นี่ครับผลผลิตที่มันเกิดขึ้นครับ หลังจากที่เราได้เปลี่ยนพื้นที่ที่เรียกว่ามันเป็นแบบเชิงเดี่ยวครับให้กลายมาเป็นแบบอยากจะกินอะไรแล้วก็ ปลูกอันนั้นนะครับ ยามเย็นๆพามาดูกัน มองไปก็จะมีแต่เรื่องกล้วยๆครับทางด้านนู้นครับ 1 2 3 4ที่ตัดล้มลงไปเนี่ยเป็น5นี่ กำลังจะขึ้นมาอีกนะครับตามที่เราได้เห็นเลยนะครับแล้วก็ เมื่อกล้วย นะครับเมื่อกล้วยมัน ออกปลีมานะครับแล้วถ้าในกรณีที่ใบเยอะเกินไปเนี่ยก็ควรที่จะ ตัดแต่งกิ่งใบสักนิดนึงนะครับไม่ให้ใบของเขาเยอะเกินไปนะ แล้วก็ที่สำคัญใบไหนที่เริ่มเหลืองเนี่ย เราควรที่จะเอาออกได้แล้วนะครับ คือเขาจะดึงสารอาหารไปเลี้ยงใบที่มันไม่ได้เกิดการสังเคราะห์แสงเท่าไหร่แต่ถ้าในกรณีที่ใบมันเขียวๆเอาไว้ครับต้นหนึ่งก็ควรที่จะเอาไว้ให้อยู่ประมาณระหว่าง5 ถึง 8 ใบโดยประมาณนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของแต่ละพื้นที่ด้วยนะครับถ้าในกรณีที่พื้นที่ของเราดีก็เอาไว้เยอะๆก็ได้นะครับแล้วก็ ลูกกล้วยนะครับหรือว่าหน่อกล้วยเนี่ยควรที่จะมี1ต้นนะครับ1ต้นควรที่จะมีแบบ1หน่อหรือ2หน่อนะครับดูรุ่นอย่างเช่นอันนี้มันเป็นต้นแม่ต้นลูกขึ้นมาขนาดนี้รุ่นต่อไปก็ควรที่จะเป็นเล็กนะครับมันก็คงที่จะเหลื่อมล้ำกันเข้าไปอย่างเช่นรุ่นต้นนี้นะครับพอเราตัดแล้วตัวนี้ก็จะแบบออกลูกต่อไปแล้วหลังจากนั้นต้นนี้ก็จะออกลูกต่อไปเรื่อยๆอย่างเช่นต้นนี้พอต้นนี้ออกปลีต้นนี้ก็กำลังจะโตขึ้นมาพอเราตัดปลีหรือว่าตัดกล้วยต้นนี้เสร็จปุ๊บต้นนี้ก็จะออกลูก มันก็จะเป็นแบบนี้เรื่อยๆครับเรื่องของกล้วยบางครั้ง มันก็ แล้วแต่ <laughs> มุมมองบางคนอาจจะมองว่าง่ายบางคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันยากอย่างนั้นอย่างนี้ก็แล้วแต่ฮะ แต่ผมก็ เนี่ยครับ เวลาที่เราตัดแต่งกิ่งอะไรต่างๆใบกล้วยก็จะเป็นตัวที่ช่วยบำรุงดินในการที่จะทำให้ฟื้นฟูแล้วก็ ก่อที่พืชต้นหลักๆที่เราจะโตนะครับสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้ดินมีคุณภาพหรือว่ามีชีวิตย้อนกลับมานะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเดินชมสวนไปด้านนู้นครับวันนี้ให้น้าท่านได้ ตัดแต่งกิ่งใบกล้วยนะครับแล้วก็ตัดยงตัดหญ้าด้วยนะครับแต่มันก็จะมีบางส่วนที่ยังไม่เสร็จยามเย็นๆพามาสัมผัสกับบรรยากาศครับนี่กล้วยถ้าในกรณีที่ใบเหลืองๆแบบนี้ต้องตัดออกนะครับ แบบนี้ อันนี้คืออุปกรณ์ที่เวลาที่ผมเข้าสวนกล้วยนี่ผมต้องมีนะ เป็นเคียวแมงกานิสครับ ตัดแต่งกิ่งใบกล้วยแบบนี้ เล็กๆต้นพืชต้นอะไรต่างๆดึงออก คมนะครับ ต้องใช้ให้เหมาะกับงานด้วยอย่าไปใช้กับอย่างอื่นนะเช่นพวกไม้พวกอะไรไม่แนะนำนะครับ ถ้าเราใช้แบบนี้แล้วมันจะทนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้กับพวกกิ่งไม้กิ่งอะไรนะมันไม่ค่อยได้ทนหรอกครับ โอ้คมเลย พอๆกันกับมีดโกนเลยครับเคียวแมงกานิสนะ ตัดไปเรื่อยๆครับตัดแต่งกิ่งนี่ยามเย็นๆครับที่สวนผมก็จะเป็นแบบนี้ครับ พาทุกคนเนี่ยมาดูกัน มองย้อนกลับไปครับฝั่งทางด้านนี้ จากจุดเริ่มต้นที่มันอาจจะมองเห็นปลายทางยาก แต่พอเราอยู่ที่ปลายทางเรามองย้อนกลับไปมันก็จะทำให้เราสุขใจในสิ่งที่เราได้ทำแล้วได้เห็นผลสำเร็จที่มันได้เกิดขึ้นจากการกระทำของเรานะครับ เนี่ยตอนนั้นก็คือต้นมันก็ยังคงเล็กๆแบบนี้อยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันก็มีหลายรุ่นครับต้นนี้ที่เราได้เห็นก็คือมันก็เป็นรุ่น2แล้วรุ่นหลังๆเพราะว่าผม ไม่ได้ปลูกแบบ ที่เรียกว่ามันเป็นแบบ ครั้งเดียวนะครับก็ทยอยปลูกไปเรื่อยๆวันละต้น2ต้นนะครับ แบบนี้ก็ต้อง ตัดแต่งกิ่งใบออกครับใบเล็กๆเดี๋ยวเขาก็จะโตขึ้นมาใหม่นะ ใบกล้วยเหล่านี้ ก็จะกลายไปเป็นอินทรีย์วัตถุ นะพอมันแห้งก็จะทำให้ดินเรามีคุณภาพที่ดีนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้โอเคครับยามเย็นๆครับเข้า สู่สวนทุเรียนนะครับที่ได้ปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงก่อนนะครับแต่ว่ากล้วยที่ผมปลูกก็จะเป็น กล้วยที่ไม่ใช่กล้วยน้ำว้านะถ้าเกิดว่ากล้วยเป็นกล้วยน้ำว้ามันจะมีพวก เชื้อรานะครับเข้ามาด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องตัดออกละ กล้วยด้านหลังตรงนู้นไม่ใช่กล้วยน้ำว้านะครับจะเป็น ผมไม่แน่ใจว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะแต่ว่าแถวอีสานบ้านผมคือเรียกว่ากล้วยตีนเต่ามันจะ ตุ๊ปุตุ๊ปุอยู่นะครับเหมือนกับ <laughs> เท้าของเต่าครับเขาก็เลยเรียกว่ากล้วยตีนเต่าซะงั้น นี่ครับลูกของเขาเอามาดูใกล้ๆกันดีกว่า เราไปดูใกล้ๆกัน กล้วยตีนเต่าเป็นยังไง นี่ครับ เป็นประมาณนี้ หรือไม่แน่ใจหรือว่าอาจจะไม่ใช่กล้วยตีนเต่านะ ไม่ใช่อะยังไงก็แต่มันก็คล้ายๆนะ แต่พอมาดูใกล้ๆผมว่ามันไม่น่าจะใช่อ่ะ น่าจะเป็นกล้วยน้ำไทยนะได้มาจากพี่เสียมอ่ะพี่เสียมให้มานะครับถ้ากล้วยตีนเต่ามันจะเป็นอีกแบบหนึ่งหรือเปล่านะครับแต่ลักษณะมันคล้ายกันมากนะครับ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรนะ มันก็สวยละ ใบประเภทนี้ต้องตัดออก โอเคครับผมสวัสดีกันยามเย็นๆครับผม <laughs> อุปกรณ์คู่ใจเมื่ออยู่ในสวนกล้วยเคียวแมงกานิสก็ลองหาซื้อมาใช้กันดูครับด้ามละประมาณ100 กว่าบาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อมาเยอะๆมันก็จะอยู่ที่ประมาณด้ามละ90 บาทโอเคครับผมสวัสดีครับ